สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้กิ๊กมา follow up ทำตาครบ หนึ่ง เดือนที่ APS Clinic กับคุณหมอปิงค่ะ แผลก็คือกริบมากแบบเนียนมาก ตอนแรกนะคะเป็นคนที่ตาสองชั้นหลบใน แล้วเวลาแต่งหน้าไปหรือถ่ายรูปออกมานะคะ จะดูเหมือนแบบตาตี่ แล้วก็ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยหนังตาเริ่มตกลงมาแล้ว คุณหมอก็แนะนำเทคนิค Glamour Eye นะคะ เป็นการเย็บแผลแบบไร้ปมไหม ผลลัพธ์หลังทำนะคะ คือพอใจมากๆ ประทับใจสุดๆเลย เพราะว่าแบบเจ็ดวันแรกก็คือหายบวมแล้วแล้วก็ช้ำแบบแทบไม่ช้ำเลย แล้วก็บวมน้อยจนทุกคนทักว่านี่เจ็ดวันจริงเหรออะไรเงี้ยเขาคิดว่าแบบหนึ่งเดือนแล้วคือแบบแผลดีเนียนกริบตัดไหมมาคือแบบสวยเหมือนเหมือนทุกวันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องตาสองชั้นหรือว่าปัญหาตาหลบในหรืออยากจะแก้ตาตรงไหนนะคะ ก็มาสอบถามที่ APS Clinic ได้เลยนะคะ